ครับสวัสดีครับผมก็พบกันเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ Concept Store สาขาเดอะมอลล์นครราชสีมานะครับผมวันนี้ก็ผมจะมี เทคนิคการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับตัว WFT อี สี่ ทู นะครับกับตัว ห้า ดี Mark ทู เนี่ยเพื่อในการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับส่งข้อมูลเข้า ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่เป็น Windows นะครับว่าวิธีการติดตั้งเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม เราก็ต้องเข้าไปตั้งค่าในคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับผมโดยการเข้าไปที่โปรแกรม อี โอ เอส Utility นะครับ ครับพอเราเปิดหน้าต่างโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับผมให้เราเข้าไปที่นะครับ Accessory ครับ Accessory แล้วจะมีหน้าต่างขึ้นมาว่า WFT Utility นะครับผมแต่ว่าอันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Preference ก่อนนะครับเพื่อเป็นการ Setting ตั้งค่าให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยใช้งานร่วมกับระบบ Wi-Fi ได้นะครับ พอเข้ามาถึงหน้าต่างนี้แล้วนะครับผมเราก็ให้เข้าไปคลิกเครื่องหมายถูกที่หน้า Add WFT Pairing นะครับเพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ย ทำการเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ของเราได้นะครับแล้วเราก็กดโอเคไปเลยครับ ครับผมหลังจากที่เราตั้งค่าตัวโน้ตบุ๊กของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เราก็เริ่มทำการติดตั้งตัว WFT เนี่ยเข้ากับตัว body ของตัวกล้องนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผม ครับเสร็จแล้วเราก็มาดูการตั้งค่าของตัวกล้องนะครับว่าเราควรจะตั้งค่า setting อย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่าในตัวกล้องนะครับผมให้เรากดปุ่มเมนูเข้าไปนะครับให้เข้ามาที่ตัว setting นะครับผม WFT Seting ครับกดเข้าไปเลยแล้วเราเลือก Connection Wizard นะครับผมแล้วเราก็เลือกเป็น อี โอ เอส Utility นะครับ กดโอเคไป โอเคไปครับ เรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็หาตัว Hotspot ครับที่เราจะต้องต่อสัญญาณภายในบริเวณนี้นะครับผม คืออันนี้เราจะเลือกเป็น Canon Concept Store ครับแล้วกดโอเคผ่านไปเลยครับทีนี้ขั้นตอนนี้ให้เราใส่ password เข้าไปนะ นะครับเลือกเป็น Canon New นะครับแล้วก็กดเมนูเลยครับโอเคต่อไปทีนี้กล้องก็ทำการ Connect ต่อกับตัว Hotspot หรือว่าสัญญาณ Wi-Fi นะครับต่อไปก็มันจะถาม Network นะครับแล้วก็กดโอเคต่อไปเลย นะครับ Start Pairing Device นะครับขั้นตอนนี้นะครับผมตัวกล้องเนี่ย จะทำการจับคู่อุปกรณ์กับตัวโน้ตบุ๊กนะครับหรือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้นะครับผมก็รอสักนิดนึงนะที่คอมพิวเตอร์นะครับผมมันจะเด้งตัว pop up ขึ้นมานะครับให้เรา กดโอเคเข้าไปเลยนะครับผมในหน้าต่าง pop up ตัวนี้ที่เด้งขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วมันจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกนะครับที่ตัว ที่บอกชื่อเป็น Canon ที่มันจะจับคู่นะครับผมคลิกไปครับ แล้วก็กด Connect ครับ นี่ครับพอเรากด Connect ที่คอมพิวเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยตัวกล้องเนี่ยมันจะถามเราอีกทีนะครับว่า Confirm ให้จับคู่กับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้หรือเปล่า เราก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ Save Setting ครับเป็นช่องหนึ่งนะครับผม โอเค นะครับเท่านี้แหละครับ เท่านี้เราก็คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยก็สามารถจะเชื่อมต่อกับกล้องได้แล้วนะครับผมเราก็สามารถจะสั่งให้กล้องเนี่ย transfer ข้อมูลได้นะครับ หรือว่าเราสามารถจะสั่งเป็น Remote Shooting ได้นะครับผม อย่างเช่นเราจะลอง Remote Shooting ให้ดูนะครับ เท่านี้เราก็สามารถจะเชื่อมต่อ อุปกรณ์ WFT เนี่ยเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับที่เป็น Windows ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยแหละครับภาพก็จะเข้ามาอยู่ที่ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม เนี่ยครับเราถ่ายภาพอะไรก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นไงครับก็คือนี่แหละครับคือการ setting แบบง่ายๆนะครับสำหรับการเชื่อมต่อระบบไร้สายของ กล้อง ห้า ดี Mark ทู นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบการแนะนำไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณครับที่รับชม